สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เคิร์กอยู่ เอ ไอ เอส สยามนะครับ กับวันแห่งความพอยท์อร่อยช็อกโลกกับจิมมี่ซีเย่มาดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง อ่าเรามาถึงแล้วมาถ่ายรูปกันสักหน่อย แชะ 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 หรือถ้าใครมีเพื่อนก็ให้เพื่อนถ่ายรูปได้นะ มา music บิวอารมณ์หนึ่ง
แล้วมันทำไมหรอคะ มันทำไมหรอคะ เข้ามาดูฉันแล้วก็มันแย่ๆใส่กันรำคาญลูกตาแย่เลยกวนใจมากแล้วใช่ไหม แต่นั่นน่ะเป็นปัญหาของคุณนะคะ อยากน่ารักมันผิดไหมคะ อยากแอบแบวมันผิดไหมคะ แค่อยากทำเพื่อตัวฉันเองไม่ได้ทำเพื่อใคร ยิ่งฉันยังสบายดีมีประโยชน์กว่าใช้ได้แน่นอน ใจแล้วผิดไหมคะ แล้วไม่ดี
สำหรับกติกาก็ตามนี้เลย หรือถ้าใครที่เห็นไม่ชัดก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลย ปิ๊งปิ๊งนี่ก็จะเป็นรูปที่เคิร์กถ่ายมานะครับ อยากจะบอกว่า feel มันหวานหวานหอมหวานสุดๆ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ว่าอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมวันแห่งความพอยท์อร่อยช็อกโลกกับจิมมี่ซีกันนะ กิจกรรมดีมากๆเลย มาเล่นกันเยอะๆนะ เย้